เมื่อเมื่อไหร่จะได้เมีย
ตอนอายุสามสิบสามครับพี่หรือสามสิบห้าจะเจอรักแท้ที่แท้จริงครับพี่แต่ว่าการเวลาต้องแบบว่า บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันครับพี่แต่ว่าพี่ก็ยังรักเขาอยู่แต่
จริง
ครับพี่ แล้วก็
ไม่ตัวเดี๋ยวเขามา
ครับพี่ครับ
อืม
แล้วก็ วันนี้เป็นรักแท้ครับพี่
อืม
ครับพี่แต่ว่าก็บางทีก็ขัดแย้งเรื่องบางทีก็ผิดใจกันบ้างครับ
หน้าหน้าตาเป็นยังไงผู้หญิงคนนั้น ยีมินไหม ไม่ใช่ หน้าตาเป็นยังไง
ก็หน้าตาออกจะเรียวๆหน้าตาคมๆตัวเล็กๆหน้าอกไม่ใหญ่มากครับพี่
นี่ ผมผมเสียไหม
ผมออก ดำๆครับพี่
อืม
ครับ
เห็นเพิ่งไปย้อมสีทองมาเมื่อวาน
ครับ ครับ
มันหลับตากันเวลาดูหนัง
ครับ
หน้าเมนเลย
แล้วก็ เส้นการเงินตอนนี้ก็ จะมี แบบว่าทีมงานมาช่วยสนับสนุนครับพี่
เอง
ครับพี่ครับธุรกิจครับครับ
ถ้าเมินตานี่ดูดูไม่ได้ไหม
ครับ
ไม่ได้เราต้องหลับตาใช่ไหม
ครับ
เทียนนายหมดเลย
ครับ
ไป